เหล้าใครดื่มเหล้าต้องฟังทางนี้ งดเหล้า 10 วันดียังไงต่อร่างกาย อย่างแรกสมองปลอดโปร่งดีขึ้น เพราะแอลกอฮอล์ที่ไปขัดขวางสื่อประสาทถูกขับออกไปจากเลือด โดยไม่มึนไม่เพลียผิวดีขึ้น เพราะแอลกอฮอล์ทำให้เราขาดน้ำ ผิวเลยขาดความชุ่มชื้น ความดันกลับมาปกติ เพราะว่าแอลกอฮอล์ทำให้ความดันสูงขึ้น ผนังกระเพาะอาหารได้ฟื้นฟู เพราะแอลกอฮอล์จะไปเพิ่มกรดในกระเพาะ บางคนจึงมีแผลในกระเพาะอาหารจากการดื่มแอลกอฮอล์น้ำหนักลดลง เพราะเบียร์ 1 ขวดให้พลังงานประมาณ 150 แคลอรี่ ส่วนเหล้า 1 ช็อตให้พลังงานประมาณ 100 แคลอรี่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งคนที่ดื่มน้อยก็ไม่ค่อยจะกังวล แต่ส่วนใหญ่พอติดลมบนแล้วก็จะดื่มกันเยอะ ซึ่งพลังงานที่เกินก็จะไปสะสมเป็นพุงนั่นเองนะคะ ข้อต่อมาช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ และระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้น แต่สำหรับคนที่ติดแอลกอฮอล์หนักมากๆ เรียกว่าเป็นแอลกอฮอลิซึม ไม่แนะนำให้หักดิบแบบงดดื่มไปเลยนะคะ เพราะจะเกิดอันตรายได้ แนะนำให้โทรปรึกษาสายด่วนเลิกเหล้า 1413 เพื่อรับการบำบัดที่ถูกต้องจะปลอดภัยมากกว่าค่ะ ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับผู้สูงวัยที่กำลังอยากจะลดแอลกอฮอล์นะคะ จะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ลดแอลกอฮอล์ได้อย่างถูกต้องค่ะ